หมูทอดน้ำปลาสูตรทำง่ายที่ขายตามตลาดนัด ดูดูพี่น้องดูไอ้ยาน่ากินอย่างแรงนี่ วันนี้ใช้หมูสามชั้นหนึ่งกิโล แล้วก็เลือกส่วนที่เป็นราวนมจะดีที่สุดนะอืมมีแบบนี้ติดมานะสูตรนี้พี่บ่าวดูจากรายการครัวคุณต๋อย แล้วก็เป็นสูตรของร้านข้าวแกงป๋าทวี ซึ่งวิธีการทำง่ายมาก วิธีที่จะทำให้น้ำมันไม่กระเด็นนะ ก็จะต้องเอาหนังหมูออกไป นะวิธีการก็หั่นแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็เอียงมีดด้านนี้ก็ดึงแล้วก็ไถ ไถๆไปแบบนี้ ปุ๊บไป ก็ได้แบบนี้ ทีนี้สูตรที่จะใช้ทอดต้องหั่นชิ้นใหญ่หน่อยพี่บ่าวก็หั่นประมาณนี้ อืมได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ส่วนนี้อย่าลืมหั่นออกด้วยนะครั้งก่อนพี่บ่าวหั่นติดหนังไปเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยในส่วนของหนังหมูเดี๋ยวพี่บ่าวเก็บไว้ทำแหนมหนังหมูนะสูตรนี้เราไม่ต้องหมักหั่นเสร็จนำมาทอดได้เลย ก็ใส่กระทะได้เลย ปุ๊บเอาไปแบบนี้ต่อมาก็ใส่น้ำมันพืชลงไป กะพอท่วม สูตรนี้เป็นสูตรหมูทอดที่ทำง่ายนะแล้วก็พี่บ่าวบอกเลยว่าอร่อยถูกใจที่สุดสำหรับพี่บ่าวแต่ทีนี้ก็เปิดไฟขึ้นมา ก็คนๆ ให้น้ำมันเนี่ยโดนหมูทั่วๆตอนนี้ก็รอให้น้ำมันร้อนจัดขึ้นมาช่วงแรกน้ำมันจะขุ่นแบบนี้นะพี่น้อง แต่พอใกล้สุกน้ำมันจะใสขึ้นมาเลยพอน้ำมันร้อนจัดแบบนี้ก็ใส่น้ำปลาลงไป พี่บ่าวใส่น้ำปลาอย่างดีนะ ก็สักประมาณสามช้อน ถ้าหากว่าเป็นน้ำปลาทั่วๆไป ใส่แค่สองช้อนก็พอ ทีนี้ก็คอยคนเราผัดไปคนไปแบบนี้เนี่ยน้ำปลาก็จะมาเกาะที่ตัวหมู ข้อดีของการแล่เอาหนังออกนะช่วยเรื่องลดการกระเด็นของน้ำมันเนี่ยพี่น้องดู ข้างๆกระทะแบบนี้ มีออกมาแค่นิดหน่อย แต่ยังไงก็ต้องระวังนะพี่น้องครั้งก่อนพี่บ่าวเคยพลาดมาแล้ว คือแล่หนังหมูออกมาไม่หมดเนี่ยระหว่างที่ผัดอยู่ใกล้ๆแบบนี้ บึ๊บขึ้นมาอีย่าพี่น้องหันหน้าหลบก่อนเลยเพราะว่ากลัวน้ำมันเข้าตาแต่ที่มือเนี่ยดูตรงนี้ยังเป็นแผลเป็นอยู่เลย ก็คอยคนแบบนี้เป็นระยะ แล้วก็ใช้ไฟระดับกลางในการทอด พูดไปคนไปตอนนี้ก็ใกล้ได้ที่แล้วพี่น้อง ดู ไอ้ย่าความน่ากิน เอาละสีขนาดนี้พี่บ่าวคิดว่าได้แล้ว อือหือดู วิบวิบวับวับเลย ปิดไฟได้ อืมมาแล้วพี่น้องดู สีไอ้ย่า ความน่ากินอือหือจัดจานเสร็จเรียบร้อยพี่น้องดูหน้าตาสีสันนี่ย่าพุกลงไป ไอ้ย่า ได้ข้าวสวยร้อนๆนะ อือหือสูตรนี้พี่บ่าวบอกเลยว่าทำกี่ครั้งก็ไม่ผิดหวัง จะกินกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้เมนูนี้ เอาละก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจไปสำหรับหมูทอดน้ำปลาแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง